นะฝั่งเดียวมาก
โอเค
ให้เมดยังช่วยฝั่งเดียวมาไว้
รับไม่ไหวก็ทิ้งแค่นั้นแหละ ถ้าดูทรงแล้วรับไม่ไหวอ่ะเราลองรับลองตอดมาเลยก่อนถ้ามันเวทนะ
ดูบัฟให้เพื่อนก่อนอ่ะอย่าเพิ่งเดินไปเติมอะไรทั้งนั้น ปั่นป่วนให้เยอะที่สุดอ่ะ
ครับ
กลางอ่ะมันซีซีมันน้อยตรงกลางอ่ะ
เอา อ๋อ
อันหนึ่งอันหนึ่ง ลืมพัดลมลืมพัดลม
ถ้าเลนข้างเคลียร์เสร็จอ่ะเราเติมไวกว่าเราบุกบีบเข้ามาตรงกลางอะนะ เลนข้างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ จบบน
โอเค เดี๋ยวมาแข่งตัวเดียว เวเลสแรงเลย
ตาย
เราจะในวันนี้จะเอาดาร์กใช่ไหม
เอากรดิเอ้ยเออเอาดาร์กเออ
เดี๋ยวช่วยฟาร์มเดี๋ยวช่วยฟาร์ม
อย่าโดนปลดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามามาแอวล่างไปละกลับไปละ
เฮ้ยพี่
ลองเสียพาสซีฟ
มันเอียงล่างแล้วมันเอียงล่าง
ไม่เห็นเราเจ็บหรอ เนี่ยพี่เจ็บก่อน
มันเอาตัวเล็ก บอทดัมอ่ะ
เอาอ้อมมาเลยอ้อมมาเลยอ้อมมาเลย
เออ
ดูอยู่ดูอยู่ฟ้าพี่ดูอยู่
ได้ตัวเล็ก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 
โอเคโอเค
ขอเร่งเอาล้างก่อนแป๊บนึง
เอ้ยเดี๋ยวมาเข้ากลางเดี๋ยวมาเข้ากลาง
อ่านกกูไอ้สัตว์
พี่มารับต่ำ
เราไม่เคลียร์กันเราไม่เคลียร์กัน
มันหายหมดเลยอ่ะน่าจะไปช่วยป่าฟาร์ม ไม่น่าโดนเวท
ไม่แน่ใจว่าเรียวมะไปในบูด้วยไหมแต่
เฮ้ยมันหายหมดเลยเลนกลางอ่ะกลางหายหมดเลย
น่าจะกลับเลนนะ เออ โอเรียวมากลับเลนละ
น่าจะไปช่วยฟาร์มแหละไม่น่ามีอะไร
ลงล่างนะพี่ล่างก็จะเยอะนะ
ระวังฟิกงัดตรงกลางนะ
เออเออ
ถ้าถ้าไฟดียก
ดูอยู่ดูอยู่
หาเล่นได้นะกลาง
ไม่พี่ผมไม่ได้คิด
เอา
เอาของนะ
มันเอียงฝั่งบนมันเอียงฝั่งบน
ผมไม่สี่นะ
พี่มากรอบ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมา
มากรอบ
เวเลสอยู่ล่างเวเลสอยู่ล่าง
เฮ้ยเนี่ยเอาอะไรปะ
เอ้ย
หลุดเดียวหลุดเดียว
เอาหน่อยหน่อยสตันแล้วสตันแล้ว
สวยสวย
กูดูดาร์กให้
เดียว
ไม่ตาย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 
ตาย
เทียตัวเทียตัว
โอ้โห
ผมมีสี่
ยอ
เดี๋ยวมาไปเดี๋ยวมาไป
ไว
สวยสวยมีอันติ
เดี๋ยวมาไป
กูสี่แล้ว
เรือกูไหนลูก
มีอันติมีอันติ
เอ้ยกูมีจับนะ
เออ
ดูกล้องดูกล้องเออ
มาดูอยู่ดูอยู่
เตียนนะพี่เตียนนะพี่สกิลหมดนะ
โอเคโอเค
ใน
เอาเจ๊ก่อน
เออ
ของ
เจ๊ก่อนเจ๊ก่อนได้ไม่ต้องฝืนเลย
เอาดาร์กไปเอาดาร์กไปเอ้ยรอดูรอดูรอดู
พลาดว่ะเมื่อกี้
ดูอยู่ เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
ไม่เป็นไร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 ถอยมาถอยมาด้วย
เฮ้ยตาย
เอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวดิ
อุ้ยทีเดียวปล่อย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 
โอเคโอเค
เอาเลยเอาเลยต่อเลยเอาเจ๊ก่อน
เออ
จะ
โอ้โห
ได้กลับไปฟาร์มจะได้กลับไปฟาร์ม
อะไรพี่ไม่เป็นไรพี่
มันเริ่มบูปะ
กล้องกลับไปเคเบิล
เอ๊ะ เนี่ย
ไม่มันเริ่มเลสดิ
โดนกักกลาง เริ่มเลยใช่ไหม
จะได้ล้างแล้วนะขอเร่งของ มีล้างแล้วมีล้างแล้วมีล้างแล้ว
มองมันเวทบูนะมันเห็นผมรับกลางช้า
กูยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
ลิเลียอยู่บนลิเลียอยู่บน
เออไอ้ภูอดทนไว้ก่อน
เดี๋ยวไปรับช่วยเดี๋ยวไปรับช่วยเดี๋ยวไปรับช่วย มาอยู่มาอยู่มาอยู่มีล้างมีล้าง
บนเยอะจัด
นี่มีล้าง
โหลไอ้เหี้ยมันอย่างด้วย
เวฟแวนการ์ดนะเว้ย
เออผมต้องไม่ช่วยรับบนอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เวเลสเอาบูอยู่
ลิเลีย
ไปรับ
ไอ้ภูเคลียร์ได้ไอ้ภูเคลียร์ได้ไอ้ภูเคลียร์ได้
โป๊กแล้วลิเลียโป๊กแล้ว ลิเลียโป๊กแล้วตรงนี้สามตัวมาได้มึงมาเข้าแอลกับลิเลีย
มา
กลางกูไม่เคลียร์ให้นะกูไป
กลาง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 ฝากฝาก็ได้ปังฝากฝาก็ได้
เวเลสอยู่ล่าง
มันขึ้นไปนะมันขึ้นไปนะมันขึ้นไปเรื่อยๆกับ
ไม่เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร3
เออ
นาทีกว่า
ล่างกูรับไหว
แต่โดนทำก็บอกด้วยนะผมจะได้กดอันเตีย
ชิว
บนสาม
ไอ้ป้ามันขึ้นไปนะสองตัว
โอเคพี่
ไทม์อยู่นี่ก่อนไทม์ไม่ต้องไป
กักได้
กูดูอยู่กูดูอยู่น้อง
เออมาอยู่นะ
อุ้ยค้านจอไม่ได้วะ
หมดละ
มันเข้าเมมันมาเมมาอยู่กลาง
เฮ้ยเดี๋ยวมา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 
เออ
เดี๋ยวขี่เดี๋ยว
เวนอมแล้วพี่เวเลสเวนอมแล้ว
เฮ้ยพี่
ขี่โอ้ยขี่เออ
เดี๋ยวมันน่าจะบูมสเลดอะ
พี่ป้าต้องไปขี่ตรงกลางวะเอา
จอดได้ปะ
ตรงกลาง ไปไม่ทัน
เมดมันเคลียร์แล้วนะ
ได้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 เอาตายเลย
เออบุญรองบุญรองเมด
บนจะโดนทำนะเนี่ย
ตาย
เมดมันมาเมดมาบนสี่
เอาล่างเอาล่างเอาล่าง
ไม่ล่างเนี่ย
ตัวปล่อยปล่อยปล่อยไทม์ปล่อยเลยปล่อยเลย
บนไม่ไหวก็ปล่อยได้ล่างได้ล่างเว้ย
ไอ้ทำรอดปะ
เก็บเลือดน้องเก็บเลือดน้อง
ไม่รอดแล้ววะ
เออออกมามา
บนสี่บนสี่
คุณน่าไปรับกลาง
ไปช่วยรับกลางไง
ไปกูไป
ผมรี
กลางเวฟเยอะเวฟรออยู่
น่าเดี๋ยวครับ
เออมันจะไม่กลับ
มันจะย้ำต่อนะระวัง
เออรอดูอยู่รอดูอยู่ กลางไม่ต้อง
บอดัมไปนะ บนไม่มีอะไรแล้วบนมันกลับบนมันกลับ
เออ
แอลบนอ่ะแอลบนลิเลียลิเลียไปแอลบนอ่ะ
เวฟไปไหนวะ
จนนั่นนะ
ล่างระวังพี่ล่างระวัง
เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูส
มันแคมป์แอลบนเว้ยระวังแอลบนอ่ะ ลิเลีย
อยู่กลางหมด
เอ้ยเดี๋ยวมาเข้ากลาง save save เคลียร์ wave อย่างเดียว
ได้ได้ได้
กูได้เคลียร์ wave ล่างก่อน
บาดัมงัดแล้ว
เฮ้ยภูโอ้โห
ปล่อยเลยปล่อยเลย กูมีฟิกอยู่
โดน
มีเวฟ
โอ้ เหี้ยไม่งัดโดนได้ไงวะ
ไปอยู่เนาะ
เออ
ไหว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 
ได้ได้พี่ฟ้าไปหมด
ไปด้วยนะ
เออ
พี่ฟ้าไปหมด
ไหวไหวไหว
สวยสวย
เฮ้ยพี่ฟ้าออกเลยพี่ฟ้าออกเลย
เอา
ฆ่าได้ปะ
เอาเดี๋ยวมาก่อน
ออกไปได้
ได้ได้ได้
เอาเดี๋ยวมาก่อน
ไหวหมดนั่นน่ะพี่ถ้าเกิดขึ้นอ่ะ
ไม่มีไม่มี skill สอง
ดึงเลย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 
ออกมาแล้วออกมาแล้วมีเวฟมีเวฟอีก
เกิดทันอยู่
บอดัมเดินฉี่ขึ้นบน
กูจนว่ะ
รู้ดูเร็วมาดิ
เมียจอ
เอา wave ล่างเลย
อติกี่วิวะ ถาม
7 วิอ่ะ ไม่ค่อยได้อะ
ผมไม่ทันละ
เดี๋ยวไปรับช่วย
อย่ากดไม่ต้องกดหรอกมันไม่น่าตีอะ
มันกลับ
น่าจะตีมังกรมากกว่าเมื่อกี้มันเอียงบนอะ
กูดูให้กูดูให้ถ้ากูเห็นจำนวน
ให้มาตีของนี่ตีของ
อยู่บนหมดเลยอยู่บนหมดเลยเคลียร์กลางตีดาวได้ไหม
บน 30 วัน
เปิดเลยเปิด
เดี๋ยวกูหาข้อมูลให้
เดี๋ยวมาแคมป์
ตีได้อะนะ
เอ
ได้
ไม่
ลบน
แล้วออกนะ
ได้ทีเดียว
แต่ละแต่ละ
สาม
เอ้ยมันมา
แต่ละแต่ละ แล้วลองโดนฝัง
ได้แล้วออก เดี๋ยวจะโดนแทง
เอลบนสามตัว มารอตรงบูมารอตรงบูหน่อย
กลางอะแถวๆกลางอะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีจับมีจับ
มันน่าจะเล่นล่างอ่ะ
มารอตรงบูหน่อย
เอาพี่ฟ้ามาช่วยรับกลางได้บางทีอะ
มาจาก
ถ้าเกิดมันถมอะ
มันเล่นล่างมัน
เฮ้ย
คลิปกลางคลิปกลาง
เล่นล่าง
ทำบนด่วนเลยเดี๋ยวให้ทำ
เข้า
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยล่างอะ
บนด่วนเลย
เวเลสครึ่งหลอดกระโดดแล้วด้วย ไทม์เข้าเอลซ้ายก็ได้นะถ้าเพื่อนจะเล่นบนเดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้ เอ้ยกูมาทันนะเนี่ย
เคกลางเร็วอะ
เนี่ยกูดูให้อยู่เนี่ย
มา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  มึงมาเลยกูคุมไม่อยู่เลย
ห้าตัวห้าตัวตรงกลาง
เอาอะดึงดึงดึง
เรียแปลงร่าง
เอ้ยกูบีบมากลางกูลองบีบมากลางนะ
ต้องเอาต้องถ้าจะเล่นต้องเอาโอเมนจับก่อนเลย
เออเออกูบีบมากูบีบมามันติดเวฟบนอ่ะเอ้ยแทงไปล่างได้ปะ
ไม่
ได้ได้ได้
โอโอโอเมนจับก่อนแล้ว
เลยพี่
ดูมันสกิลดี
อย่าให้ลิ ได้เอา
เลยก็ได้
ขวา เกียร์ล่างได้เว้ย
ไอ้ภูไปเคลียร์
มันฝัง
โดนฝัง
เฮ้ย
กูมีฟิกอยู่กูมีฟิกอยู่
เฮ้ยไอ้ภูโดนไอ้ภูโดน
รอตันกูทำรอตันกู
ลิเลียฟิกลิเลียฟิก
โอ้โหไม่ตาย ดึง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 
โดนเอ้ย
เทียบแครี่
เนี่ย
แครี่
หลังเราโดน
ตรงกูเนี่ย
โดนจะ
ไอ้พี่
ตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ย
ตายแล้วสองตัวข้างหลังอ่ะ
แครี่มันหมดแล้วอะ
โดนไอ้ดิ
สวยสวย
ถอยถอย
เจียเวฟเจีย
ช่วยสุดอะ
เฮ้ย
เวฟเจียเวฟเจียเวฟ
ไม่ตีแล้ว
สีเฮียเวเลสเกี่ยวกู
คลิปหมดแล้ว
จับไม่โดนด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวเอ้ยเรือมะ
ลองเมนมัน
ยันเลยอุ้ย
ได้ฟิก
เออ
9952
เคลียร์ บูแต่ขึ้น
ล็อก
บนกูเคลียร์ให้น้องกูเคลียร์ให้ข้างบนอ่ะ
ต้องรีบเคลียร์ว่ะป่าบูมจะขึ้นนะ
ก่อน
จะมาเข้าก่อน
เอเรียแปลงร่าง
มารอตอนกูหน่อย ดาก็ปล่อยไปเลย มีฟิกจับอ่ะหาเล่นข้างบนเลยเรา
โอ้ยห้าตัวห้าตัว
ตีอยู่มันตีอยู่
ดูเวเลสเดิน
เนี่ยตอนนี้เราเล่นบนได้ระหว่างมันติด object อ่ะ
เออเออเออ หาข้อมูลนี่อยู่
สเปล ไม่มีวิกแต่มีล้างมีล้างไม่มีวิก
ไม่รู้มันไปบนป่ะนะ
กล้องแคมไว้ก่อนแล้วกล้อง
เออรอออกรอออก
เอาร่อนมาร่อนมา
โอเค
เอาดาวขวา
ตามอย่าเลิกนะตัวกูหนีได้นะ สุดยอดไอ้เหี้ยนี่แฮกแหละชัวร์ มันจะเล่นล่างมัน เล่นล่าง
ป้าถามว่าโป๊กนะ
อุ้ย
เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
ฟังนะ
มันรู้เยอะจังวะ
เดทต่อจะขึ้น
ปล่อยเลยได้เลย
กลางกูรอดูอยู่
มันฝั่งมาแล้วอ่ะ
มีเวฟปะ
มันไปล่างอ่ะ
ล่างระวังล่างระวัง
ฝั่งมาแล้วบอลดำ เฮ้ย
เฮ้ยมันแปลงร่างอะนะ
มี
บอดัมอยู่เนี่ยบอดัมอยู่เนี่ยแถวเนี้ย
เออมีบล็อกไปกาดไปกาดเก็บ
เฮ้ยโดนนะเนี่ยโดนตันนะโดนตันสอง
ต้นเกี่ยว
คาเฟ่รวยเกินเล่นไม่ได้
เสียล้างไปแล้วเสียล้างไปแล้ว
เน็ตกูปิงปิงว่ะ เวนเดียวมาแล้ว <coughs> รอล่น
ป้อมบนไปเลยเดี๋ยวเคลียร์ป้อมกลางแทน
กลางเคสได้ปะ
ปล่อยเลยเลย
ลองดูลองดูเดี๋ยวลองดู
ล่างล่างเคลียร์ได้ล่างเคลียร์ได้
ยาก มันมีฝั่ง
ยากกว่าพี่ยาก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  ผมเป็นโอเมนเคลียร์ยาก
ไม่เออไม่เอาก่อน
อย่าให้ป้อมนอกอะต่อเอ้ยแตกได้อย่าให้ป้อมในต่อ
เอ้ยมาดูกูหน่อย ลิเลียหมด skill แล้วเนี่ย
รอดูอยู่รออยู่ มาดิมาดิมาดิ
อันตี3วิอะ โดนนะเนี่ยโดนตันนะ
เจ็บได้เลยน้อง
เสียล้างมันเสียล้างมันเสียล้างมันเสียล้างแล้ว
เอา
เอ้ยฝั่งกู
มี
ไปเอาไป
เอารับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ฝั่งกูแล้วฝั่งกูแล้ว
เอาป้อม
อันติเว้ย
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ออกแล้วกูออกแล้ว
ต้องโดนเกี่ยว
มีอัน
เฮ้ย
เอ้ยดูดูดู
ติมีอันติมีล้าง
โอ้ยเชี่ยมันเล่นเยอะจังวะ
เฮ้ย
ค่อยนะ
เฮ้ยพี่
จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว
ตายหมดฟิกฟิกได้ฟิก
รีบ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 รีแล้วก็เอามาเอาโซนคืนดิ
เคลียร์ wave ก่อนผลัก wave ก่อน
ไปทำเวฟก่อนทำเวฟก่อนเอาพื้นที่กลับคืนกันนะ
L L L บนน่าจะไม่มีใครมันน่าจะรี
เอลขวาเยอะ
20 วิกูมีจับ
ล้างล้าง10 วิ
ขึ้นสูงให้ ไม่มีจับว่ะ8 วิ
รอก่อนนะมันน่าจะขึ้นป้อม
ให้มันขึ้นบนเยอะนะกูเห็นแวบๆอ่ะ
เอ้ยมันเช็คพุ่มว่ะมันเช็คพุ่มมันเช็คพุ่มไม่เจอ
อยู่กลางสี่
มันขึ้นมามันขึ้นมา
มันจะเล่น
ดู มันขึ้น
ดาร์กแมปแบบ
มันจะกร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 
เนี่ยล่นก่อนเลยล่นก่อนเลย ทำ wave ล่างไปทำ wave ล่างไป
เฮ้ยมันคุมตรงบูได้มันได้คุมตรงบูแล้วถอยมา
ออกออกออกทำ wave ล่างไปเลย
ต้นฝั่ง
เออรอดูอยู่
เฮ้ยมันจะเล่นนะมีล้างไหมพี่
มีล้างมีล้างมีล้าง
โผล่ล่างนะเว้ยโผล่ล่างนะเว้ย
ล้างให้แล้วล้างให้แล้วล้างให้แล้ว
สวยสวยสวย
ปล่อย
ล่าง
ทำ wave ล่างไป
ปล่อยให้
ดันได้อีกนะเว้ยล่างดันได้อีกนะเว้ยมันอยู่บนห้า
ไม่ระวังระวัง
แต่เราต้องเป็นรอซ้อนเว้ยถ้าเพื่อนจะดันต้องไปรอซ้อน
เนี่ยนะมันน่าจะไปปิดนะมันน่าจะไปปิดนะ ว่ามันน่าจะไปปิดมากกว่า
ไปปิดชัวร์
เห็นปะ
carry โผล่บน
เมดอยู่กลาง
ที่อยู่แถวกลางอะลัมเบอร์อะ
บอ ดัมน่าจะคุมเอลอยู่อะ
เออบอดัมอะ
ไม่
กูเดี๋ยวมีอันตีแล้วอะจะแทงปะล่ะเอาไป
มันแยกเยอะอยู่ แทงล่างถ้าจะเล่นนะต้องแทงล่าง
อย่ารอมีกูมีอันตีอะเดี๋ยวค่อยเล่นรอเล่นตอนก่อนเกิด
เราล้างก่อนได้ปะเราล้างก่อนได้ปะยังไม่มีล้างยังไม่มีล้างยังไม่มีล้าง เราไม่ต้องเอาโอเมนมาเล่นบ้างว่ะไม่งั้นจะโดนกดเรื่อยๆว่ะ ถ้าโอเมนมาจับบ้างอ่ะ
พี่เลียถ้า
มึงแฮกไหมเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยทำไมลิเลียมันเล่นเยอะจังวะ
ปิดหลังไหมปิดหลังไหมเดี๋ยวกูหาจังหวะให้
ได้นะ โอ้มันตีแล้ว
รอรู้จังหวะที่มันลง
เป็น
skill มันลงไอ้กล้องอ่ะ
รอดูรอดูนะรอดูนะเผื่อได้นะ
เพื่อนกล้อง carry
ผมรีนะผมรี
ไม่พร้อมเพื่อน
ไม่อยู่กล้อง
นะผมรีนะ
ไม่พร้อมแคลรี่ไม่อยู่แคลรี่ไม่อยู่
carry ไม่อยู่ carry ไม่อยู่
เออ
มึงเปิดแอลขวาป้อมไอ้นี่วอร์ดได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เฮียมัน มันรู้ดีแต่ว่าไอ้เฮียลิเลีย
เช็คเช็คถูกทุกปุ่ม
เช็คทุกสูตร
เดินเดินเดินได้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 
เย็ดแม่
เนี่ยถ้ามันโผล่บนโอ้โหหน้
ตาม
thank you
าเดินมาแทง
จะได้สโลว์ละ
เราแทงไม่ค่อยได้มันเดินบอสดัมเลย
มีอันติกี่วิอ่ะ
ดันไปเดี๋ยวกูซ้อนเอง
เฮ้ย
ไอ้
แต่ลิเลียมันโผล่ซ้ายอะเนี่ยแทงดิถ้าก็จะแทงอะลิเลียโผล่
มันอยู่บน
แทงดีแทงดี
ซ้ายแล้วเมื่อกี้นะ
เอาอันติกี่วิ
กูโดนกูโดนกูโดน
ออกได้ป่ะพี่
ออกได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เอ๋วะ ทำกลางทำกลางเลย
เคลียร์ไว้เคลียร์ไว้ตรงกลางอ่ะ
เคลียร์ล่างแล้ว
เดี๋ยวมึงตีต่อไปเดี๋ยวกูหาข้อมูลให้
มันน่าจะเล่นบนเลย
เออแครี่มันเจ็บ
มึงอย่าบอกว่ามึงโป๊ลงนี้นะ
ไอ้เลียไอ้เลียวมากลับเลียวมากลับเลียวมากลับ
รอดูอยู่รอดูอยู่
มึงกลับไปรับล่าง
อยู่ตรงนั้นแหละพี่ป้า
มันไปรับล่างเลียวมา
L บนเยอะ
ได้นะ
เมดฟิกเมดฟิก
ฟิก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 
เอ้ยกูเล่นไม่ได้นะ
ลิงให้
ล้างให้แล้วกดลีกให้แล้ว
ตรงนั้นอะ
เฮ้ยตามหมดเลยอะ
ล้างให้แล้ว
รอรับหน่อย เฮ้ยสวย
ได้ปะนะ
เฮ้ย
ได้ปะ
เออ
วิ่งเลยวิ่งเลยน้อง
มันกดดูดใหญ่แล้วนะเมื่อกี้
เมดไม่
ตามที่มาอยู่
มี พี่กล้องนะ
รีนะรีบทคีบทมา
ต้องทำเว็บข้างก่อน
โคตรเจ็บเลยวะ ลิเลียไปเลียเลียมาเดียวๆนะพี่
เออเออ
กลางเว็บ
ของจะขึ้นของจะ
ไปทำออกฟอสกลางก่อน
พี่จะดันบนไหมเดี๋ยวผมรอซ้อน
ต้องรีบต้องเรียบ ต้องรีบไปเคลียร์ล่างอ่ะเกิดมาแล้ววิ่งเกิดมาแล้ววิ่งล่างเลย
เนี่ย
เอ้ย พร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวมาไม่อยู่
ได้นะเตีย
ดูอยู่
จะเอาปะล่ะจะแทงก็บอกอ่ะจะได้กดเตีย
กูได้ L กูได้ L
ต้องทำล่างกัน
เนี่ยเพื่อนเราโผล่พี่ถอยมาถอยมาถอย
รอดัมอยู่บนรอดัมอยู่บน
จับได้พี่จับได้รอ
มาเพื่อนเราโผล่
ตอดตอดดิ
20วิ
เพื่อนเราโผล่ล่างเพื่อนเราโผล่ล่าง
ตอดดิ
ล่าง20วิ
แครี่
มันตอดได้เว้ยสวย
ออกมา เพื่อนโผล่ล่าง
ต้อง
เจ็บแล้วครึ่งหลอด
เอาวะแค่ดึงจังหวะให้เฉมเผื่อจะเล่นสุดกัน
ทำเวฟขวา ทำเวฟซ้ายก่อน
รอ
ช่วยมาผมจะมารอหนีอยู่
ดูแพนด้าหน่อยดูแพนด้าหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
เผื่อมีช็อต
โอ้
ตันสาม กูโผล่กลาง
บอดัมมันเป็นรี กูมีจับ
พี่เรียกนะ
เหี้ยโป๊ะ
เออรอดูเอ้ยสวยสวยสวยน้องมัน
ใจเย็นนะพี่ป้า
ตาย
ไม่มีฟิกเล่นต่อได้
ไป
เฮ้ยดึงดึงดึง
เล่นต่อได้
กล้องจับดิกล้องจับดิ
ดึงดึง ก็จะขึ้นนะก็
เฮ้ย
ไม่มีจะ
จะขึ้นนะก็จะขึ้น
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ดึงดึงไว้ก๊อตก๊อตก๊อต
จะขึ้น
ๆเอ้ยมันรอซ้อนรอซ้อนมันจะ
เขาเรียก
รับหน่อยรับ
มี
งัดมันจะงัด
หน่อยรับหน่อย
กูมี skill สองกูมี skill สองอ้าวเฮีย
ตายตายตายอยู่
ไม่ถึงวะเฮ้ย
รับหมดเลยปะ
เฮ้ย
ไม่
จะตายตัวนึง
ถอยถอย ต้องถอยวะ
ไอ้แค่ฟิกหลบ
เฮียจับ cooldown 3 วิว่ะจังหวะได้แต่ ulti ยังไม่ขึ้น
ไม่เป็นไร
ตอบไปแล้วเหรอวะ
เออมัน cooldown อยู่3 วิเลยรีบไปหน่อย
ทำบนเลยก็ได้นะ จะโดนไล่บอกว่า
อย่าไปเดินแยกกันนะอย่า
ไม่ได้ทำไม่ได้
เอ้ย
ไประวังระวังหลุด
มาไอ้ทำโซนตรงกลางไว้ดิถ้ามันมาแล้วก็ออกเลยถ้ามันมาแล้วก็ออกเลย
ไม่ได้แล้ว เข้าโซน
ตัวผมเดินช้าอะพี่
มันมามันเดินมาลายเดิมเดินมา
ไม่ได้ไม่ได้ตัวผมเดินช้า
รีบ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 เดินเลย เออลิเลียเดินไปดักลิเลีย
เกิด เอ้ยมันเปิดอยู่
ล้อเปิดล้อเปิดล้อเปิด
เดินไปดัก
มันเปิดอยู่มันเปิดอยู่
ล้อเปิดล้อเปิดล้อ
ไอ้มาดิ
แล้วมันจะโป๊กสองมันจะโป๊กสองมันจะโป๊กสอง
ไปอยู่
เฮ้ย
พี่อย่าโดนงั้น
ขึ้นหัวขึ้นหัว
เฮ้ย
กดอันตีไม่ได้ว่ะมันตีอยู่ว่ะมันตีอยู่
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
กูแทงให้
เฮ้ย
เอ้
ปล่อย
คาเฟ่
ยตี
แล้วปล่อย
ไกล
ได้ตีได้
แล้วปล่อยแล้ว
จัดเลยเฮ้ย
ได้เอา
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
มันโป๊กสองนะเว้ยมันโป๊กสองนะเว้ยรอ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
แล้ว
ดู
ก๊อต
มาแล้ว
ลิเลียหน่อย
เอาผมได้พี่เอาผมได้
นะเรามีก๊อตนะเรามีก๊อตนะเรามีก๊อตเรามีก๊อตใจเย็น
ดูกล้องไหม
เอ้ยดูดิ
อุ้ยโลหมดโลหมด
เฮ้ยมันกดดูดใหญ่แล้วมันกดดูดใหญ่แล้ว
สวยสวยโลมาเลยโลมาเลยกูรีแป๊บกูรีแป๊บ
รอรีต้อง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 รี
กลับไปรีกลับไปรีกลับไปรี
ขอแบบแดง
ไอ้ทามเคลียร์คนเดียวระวังนะน้อง
พี่ เออรีได้ให้เต็ม
รอดูอยู่
เวเลสมีเกียว
กูว่าพุ่มล่างกูว่าพุ่มล่างว่ะ
อ๋อเฮีย
กล้องมันหยุดแล้ว
มึงเช็คกันเตะไทม์เลยไทม์กี่วิมีล้างไหมมีอะไรไหมเช็คให้หมด ฝั่งเราอ่ะ เพราะว่าของเรามันต้องเล่นแบบห้าคนอ่ะ ถ้ากล้องโดนฝังถ้าจับแล้วกล้องโดนฝังอ่ะ ทิ้งกล้องไปก่อนแล้วมึงค่อยเล่นแบบจังหวะเมื่อกี้ดีแล้ว
รอล้างไอ้กล้องให้อยู่ใครโดนฝังรอล้างให้อยู่ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าผมโฟกัสไอ้ตัวแทงหลังอยู่อะ
ให้มันใส่ ให้มันใส่กล้องเยอะๆให้มันใส่กล้องเยอะๆ
คาเฟ่นี่ไม่
ไม่เป็น
แล้ว
ได้ฟรีมันไม่มี damage เว้ย
ใครโดนฝังถ้าไม่มีหนีไม่เป็นไรมีรอล้างให้อยู่
ไปทำรอ skill ช่วยกล้องก็ได้ stun มึงอ่ะ
อ่า
คาเฟ่ไม่มีดูดใหญ่นะไอเวเลน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เก็บ
มีเคียว
เก็บล้างไว้ให้ตัวคีย์ทีมเราก็พอตัวผมมันโดนได้อยู่แล้ว
แต่ภูมิไม่ต้องรีบลำนะมึงดูจังหวะด้วยถ้ามันสวยจริงเราค่อยลำเข้าไปเฮียอย่าไปลำมั่ว
อืม
เล่นดีๆ เรียวมามันชอบแหลมบ่อย
ไป
มาแล้วมามามากูผมรีอยู่นะแต่ว่า8
มาแล้วมาแล้ว
วิอันตีผมมาพี่ยอดล้างกี่วิ
สเปล สเปลสเปลครบเลยสเปลครบสเปลครบ
ไอ้ภูคุมโซนไว้ไอ้พวกนั้นนี่
กูดูด้านล่างว่ะ
ไอ้บอลดัมมันตายบอลดัมมันตายอยู่นะเว้ย
เออ ทำ wave ล่างในอีก wave นึงเราทำ wave กลางก่อนไหนเราจะเอาก๊อตนะ
เราต้องทำบนด้วย
ไม่ทำกลางพอทำกลางพอ
ฮะเหรอวะ
เนี่ยก็
พุ่มบูมีพุ่มบูมี
พอถ้ามันจะเกิดอ่ะเราตีเร็วเยอะนี่เราเป็นไฮอาเนี่ยมันต้องรับกลางอยู่แล้วมาดิเปิดเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดิกูจะแทงกูจะแทงดูดิ
เอาเดี๋ยวดิ
จับได้พี่
ตอนไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
จับได้
เฮ้ย
ไม่ต้อง
เมาไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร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 
พอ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 
ไปไปไป
ค่อยๆค่อยๆพอบอทอมเกิดแล้วบอทอมเกิดแล้วนะ
ดึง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 
อย่าเพิ่ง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 มันแทงมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออเอามาเอามามาแทงมาแทงมันนะ
ตีล่อตีล่อ
แบบนี้น่าทำเวฟอย่างนี้
มึงไอ
เฮ้ยตรงนั้นไม่ได้ไปนะเว้ย
เอาแพนด้ามูไปทำเวฟได้ไหม
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
น่าทำเวฟต้องทำเวฟไว้ถ้าเราพลาด
เรา เอาแพนด้ามูไปทำเวฟดีกว่า
งั้นอย่า
เดี๋ยวรอดู
มันจะฟิกเปิดมัน
เล่นนะ
ระวังโดนนะระวังโดนเล่นนะ
จะฟิกเล่นมันจะฟิกเล่น
เออไปทำเลยไปทำเลยเพื่อนเพื่อนรอถอยเพื่อนรอถอย
ระวังนะทาง
เซตไว้เซตไว้ไป
กู
รอ
15 วิเอาไอ้ยมันเอียงไปตรงดาร์กอะกูไม่มีตีด้วย
มันน่าจะตีว่ะ มันตีมันตีมัน
มันมาแล้วมันตี
มันตีอยู่มันตีอยตีอยู่
ตีมันตีมัน
เออ
มา
โผล่กลางเนี่ย
ไปยัง
โฟกัสโฟกัสที่
ดึงง่ายอยู่
ไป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 
ต้องจับไปเรื่อยต้อง
เฮ้ย
ห้าวิ
จับไปเรื่อย
มา
ห้าวิห้าวิห้าวิ
โอ้ยเหี้ย
ปล่อยเลยก็ได้ ไม่ทันว่ะ
ตายตายปล่อยกูตาย
ตัดกลางก่อน
อยู่ล่างห้าตัว
มันปล่อยกลาง
เปิดแน่เหี้ยมันทีไว
ได้อยู่ เราต้องห้ามเพียรโซนนะ
มีตายเกิดสองคนว่ะ
แค แครี่มันมีเกิดอะ
สุดยอด Amazing น่าจะต้องเล่นคนว่ะ
ต้องเล่นคนอยู่นะ
มันโถมแน่มันโถมแน่ถ้าเชื่อฟังเชื่อกูดิเชื่อกูดิมันโถมแน่เหี้ย
สตันสี่อะ
แม่มึงไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย
คาเฟ่อะ
คาเฟ่
คาเฟ่ฟิกแล้วเนี่ย
คาเฟ่
ได้เท่านั้นอ่ะ
ไอ้ช็อต dark อะไม่น่าทิ้งโซนเว้ยแม่งมันแทงเข้ามา
เราไม่ต้องไปทำบนตลอดก็ได้พี่เราทำแค่กลางนะ
มันไม่จำเป็นต้องไปทำเว้ยเพราะคีมันชนเสมอแม่น้ำอ่ะมันไม่ต้องทำเว้ย พอทิ้งโซนอ่ะมันเปิดไวไง ฝั่งนู้นอ่ะ พอมันเห็นเพราะว่ามึงไป